แต่ว่าคัน
ก็เจียนเฮ็ดเป็นบ้านมาดีละ
แต่ว่าคันที่ไปถ้าบอกโป่งมาสีอยู่นี่มันก็จอบเบิ่งเลยว่า
หน้าข้างนอกจะมีแอร์ด้วยเหรอ
โอ้ยกูบ่อยู่ดอกอีห่า
ข้างนอกแอร์ข้างในก็แอร์ คือสิมาแฮง
เอา คือมาถากเสียกู
ไม่ใช่ของไทยแลนด์แหม
ผู้ใดอ่ะ
หืม
ผู้ใด
เอาให้มันโดนหนังเลยมึง
มันข้าวหรอค่ะเขาหล่น
โดนอยู่มันก็ซึมลงไป
เอาตรงนี้ด้วยเด้อ
บักเบิร์ดดีดี งานกลุ่มไปอยู่กลุ่มเคแล้ว
ย้ายได้เหรอ
กลับมาหามุกู
เออ
ย้ายได้ยังไง
ว่าเรียนตนมุกูว่ามุกูบ่มีผู้ชาย
มันก็ได้ใหญ่ไปอยู่กรุงเทพ
พี่มันบอก
พี่บัมพี่บัมบอก
แล้วหันยังตายตาย
เขาก็เลยบอกเขาก็เลยบอกว่า
1 ถึง 9
เอาเขากลุ่มแล้วมันไม่มีผู้ชายแล้วเด้
ป้าเบิร์ดปวดดังแท้
อืม
กินน้ำได้เลย
กินเลยกินเลย
มันได้ใหญ่กับมาพี่ไหนบอกให้ย้ายไป
โฟนอยู่ในหอไหนนี่
หอสาม
ฮะ
หอสาม
พี่ดีๆนะบอกให้ย้ายไป
อืมพี่สาขามันเออพี่อะไรมัน
เพื่ออี
พี่พูด
เพื่อ
เอาป่านคือว่าได้
เอาใช้ไหนใช้อะไรเนี่ย
มันบอกว่ายัง
นี่จะ